นันฟุตบอลในช่วงบอลยูโรนะฮะคือขณะนี้เราได้ให้ชุดสืบสวนนะฮะได้สืบสวนหาข้อมูลว่า ผู้ใดเป็นเจ้ามือนะฮะหรือเป็นผู้ที่ มีหรือแหล่งที่มีรับเล่นการพนันนะฮะขณะนี้เราก็ได้ให้ชุดสืบสวนนะฮะได้สืบสวนหาข่าว และอีกครั้งเราก็ได้สั่งให้งานป้องกันปราบปรามในขณะนี้นะได้ออกตรวจนะฮะถ้าเราค้นรถโพยเจอบอลโพยบอลเราก็อาจจะมีการจับกุมนะฮะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นห่วงมากนะครับผมก็ขอฝากเตือนไปยังพี่น้องนะพี่พ่อแม่น้องประชาชนนะฮะชาวจังหวัดตราดนะโดยเฉพาะอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนะครับก็ขอฝากว่าขอให้ชมด้วยความสนุกสนานจะดีกว่านะครับอย่าไปเล่นการพนันเลยครับเพราะการเล่นการพนันมีแต่ผลเสียนะครับไม่ได้มีผลดีต่อตัวเราแน่นอนนะครับอย่างที่เป็นข่าวโดยเฉพาะเยาวชนนักเรียนนะขอฝากไปเลยนะครับว่าท่านอย่าได้ไปยุ่งกับมันหรือมั่วสุมกับมันเลยเพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้เราเสียทั้งการเรียนนะแล้วก็เสียทั้งตัวเองแล้วเสียทั้งครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องหากเราเป็นหนี้สินเราก็ต้องทำในสิ่งที่อาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราและจะทำให้เราเสียอนาคตได้นะขอตั้งใจเรียนการศึกษาดีกว่าขอให้ชมแบบสนุกสนานนะครับครับก็ขอขอบคุณมากครับ